วันนี้นะคะครูการจะมาแก้อาการคอบ่าไหล่นะคะ และก็ช่วงสะบักนะคะ ช่วงสะบักตรงนี้กล้ามเนื้อสะบักตึงและ สะบักจมนะคะ ด้วยการใช้ หัตถ์นางพญาค่ะ มาดูเทคนิคง่ายๆกันเลยนะคะ เทคนิคการแก้อาการ คอบ่าไหล่นะคะ ก็ด้วยหัตถ์นางพญาเนี่ยเราก็จะใช้นะคะ ใช้หัตถ์นางพญาแล้วก็ครูการได้ทาเจลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการใช้เราจะค่อยๆนะคะ ค่อยๆวาง ปลายนิ้วลงก่อนนะคะ สองมือเลยนะคะ ค่อยๆวางปลายนิ้วนะคะ ลงไปที่กล้ามเนื้อของลูกค้านะคะ เห็นไหมคะ ดึงเลยค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ สังเกตได้ไหมว่าช่วง บ่าของลูกค้านะคะ ดึงเขาดึงขึ้นมาเลยค่ะ หัตถ์นางพญาเขาดึงขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆสไลด์นะคะ ใช้วิธีสไลด์เบาๆ ช้าๆ เนิบๆนะคะ เราไม่ได้ใช้แรงของเราเลยนะคะ จะเป็นแรงมาจากพลังงานไฟฟ้านะคะ เพราะว่านี่คือหัตถ์นางพญาคือเครื่องนวดไฟฟ้าที่ใช้ระบบการฝังเข็มนะคะ ซึ่งระบบการฝังเข็มเนี้ยจะช่วยคลายกล้ามเนื้อไล่ลมปราณและไปกระตุ้นระบบน้ำเหลือง ไปกระตุ้นระบบเลือดนะคะ ให้กับร่างกายแล้วจะทำให้ร่างกายเนี่ยสมดุลนะคะ และยังไปช่วยแก้อาการ นะคะ เส้นจม เส้นติด เส้นยึดนะคะ ครูกันก็จะค่อยๆ สไลด์หัตถ์นางพญาไปแบบนี้เลยค่ะ สังเกตเห็นกล้ามเนื้อไหมคะ กล้ามเนื้อของลูกค้าที่แข็งตัวเนี่ยเขาก็จะนะ ก็จะ เด้งขึ้นมาเลยค่ะ ค่อยๆไปแบบนี้นะคะ อืม อันนี้มันเต้นเองใช่ไหมพี่อยู่
อืม
แบบนี้เลยค่ะ ช้าๆ ไปช้าๆนะคะ นี่คือเป็นการทำงานของหัตถ์นางพญานะคะ แล้วเราก็นะ จะสไลด์เข้านะคะ สไลด์เข้าดึงเส้นตรงช่วงร่องบ่านะคะ เราจะสไลด์เข้าดึงตรงร่องบ่า แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ หัตถ์นางพญาเนี่ยเขาก็จะยกนะคะ ยกกล้ามเนื้อที่ตึง ยกเส้นที่จม ยกเส้นที่ตึงนะคะ ขึ้นมาเลยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะใน ได้ไหม
อือฮึ
เดี๋ยวก็วางไว้สักพักหนึ่งนะคะ แข็ง ขึ้นมายก ยกสะบักขึ้นมาเลยอ่ะ